วันนี้นะคะเราก็เลยจะมารีวิวน้ำหอมพิมรี่พายทุก
อืม
ตัวเลย
เหม็นเขียวนะกลิ่นนี้เลยกลิ่นนี้เหม็นเขียว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ และเราก็มาพร้อม
เออค่ะอีทมาโลอ้วยค่ะ
<laughs> หล่อนอย่าเล่นขาย
เอาดีๆเอแคลร์ค่ะ
เออ จออาจจะเนาะ
จอจ้าเอาซาอินาซีนเซาซีน
<laughs> โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันคะไอ้แคร์
มานั่งเฉยๆเลยไม่ได้มาทำอะไร
หล่อนอ่านชื่อคลิปไม่ออกหรอ
ไหนไม่เห็นเลย
เราจะมารีวิวน้ำหอมพิมรี่พาย
อ๋อ
ทั้งหมด
จะบอกว่าหนูเป็น เอฟ ซี พิมรี่พายมากหลายคนรู้เพราะว่าหนูว่าอยู่ในทุกไลฟ์ของนางแต่ฉันจะไม่อยู่เฉพาะไลฟ์ที่เขาเป็นแบบไลฟ์มหกรรมระดับโลกเช่นวันที่เขาปล่อยรหัสรวยหนึ่งหรือวันที่เขาปล่อยรหัสรักหนึ่งเนี่ยกูไม่อยู่สักวันแต่วันไหนว่าสัพเพรักกูอยู่ตลอดวันที่เขาปล่อยแบบหม้อร้อนเนี่ยกูอยู่วันอะไรกูอยู่แต่พอวันแบบสำคัญกูไม่อยู่วันที่กูอยู่อีกหนึ่งวันคือวันที่เขาปล่อยปากกากูซื้อค่ะมันเป็นปากกาที่เขาบอกว่านี่ตูดมันสามารถใส่สเปรย์แอลกอฮอล์
อ่า อืม อุ้ย
อย่างนี้แล้วก็ฉีดได้แล้วก็เป็นปากกาใช่ไหม
อ่า
แล้วก็นี่เป็นที่เช็ดจอโทรศัพท์ถ้าจอแล้วก็เช็ดหรือว่าจะแบบว่าอยากดูโทรศัพท์ก็นี่ตั้งได้แบบนี้เปิ้ง
หลอน หลอน
อะไรอย่างเงี้ยกูอยู่ในไลฟ์แต่วันรหัสรวยหนึ่งอะไรกูไม่อยู่สักวันเลยนะคะ
โอเค วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมารีวิวน้ำหอมพิมรี่พายทุก
อืม
ตัวเลยที่เขาออกมา
ไม่แต่เพิ่งรู้นะว่าน้ำหอมเขาเยอะขนาดนี้เลยอะ
สิบห้าตัวหล่อน
เออมันมาตอนไหนเนาะ
ตัวล่าสุดคืนนี้พิมนิยม
เออ
ออเดอร์เพอร์ฟูมมาอีก โอเค วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทดลองกันว่ากลิ่นอะไรมันยังไง
เอออุ้ยเหมือนอยู่ในช็อปเลย
เออ เหมือนอยู่ในช็อป
เหมือนอยู่ในช็อปเลยมีกระดงกระดาษ
ก็คือจะมีขวดเล็ก รุ่นขวดเล็กจะเป็นแบบใหม่ แล้วก็แบบขวดใหญ่ก็จะเป็นแบบเก่า
แบบใหม่หรือแบบเก่าหรือแบบสับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนคือแบบใหม่แบบเก่า ใครทราบอะเม้นมาได้ เออ
เออ
แต่ว่าทางเราเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบเก่า เพราะว่าเขามีมาตั้งนานแล้วอันเนี้ย
อืม ใช่แบบนี้แบบเก่า
แล้วก็ออกเป็นขวดรุ่นใหม่เป็นรุ่นนี้อะเป็นกลิ่นเดิม แต่ว่าเป็นอันเนี้ยคือขวดรุ่นใหม่
เอาหรอนึกว่ากลิ่นใหม่นึกว่าเลยบอกว่าเมื่อกี้ทำไมยิ้มมีเยอะจังอ่ะเดี๋ยวค่อย่ว่าไปกันทีละกลิ่นละกันคุณผู้ชมค่ะเริ่มจาก
ใช เออ เวอร์ซาส
เวอร์ซา
เวอร์ซาสก็คือ
เออเออเวอร์ซาเลโซลาอืม
อ่า เปิดมานะคะ ขวดก็จะเป็นแบบนี้
อืม เคาะเตะเคาะเอาพลาสติกพลาสติก
ขอฝาพลาสติก แต่ว่าขวดแก้ว นี่
อ่าคนละอะไร
อ่า ที่เพิ่ง เอฟ มานะ สามร้อยห้าสิบ สามสิบมิลลิลิตร
คือเราก็ไม่ใช่แบบกูรูน้ำหอมขนาดแบบว่าแยกได้ว่า
จริง
top note
แต่ในเราเป็นแฟนคลับเขาทั้งคู่
เออแต่เราเป็นเอาแฟนคิดว่าเป็นแฟนคลับน้ำหอมละกันก็จะอารมณ์แบบ
อ่า
feel feel นะ
เป็นไง นี่นึกถึงผู้หญิงเซ็กซี่
นี่รู้สึกผู้หญิงเหม็นอะมันเหม็นอุ้ยเกินไม่รู้ทำอะไรก็ต้องฉีดน้ำหอมกินแรงๆอะ เคยเคยมีเพื่อนเหม็นป่ะเพื่อนเป็นเหม็นแล้วเหม็นอะแบบ แบบทำอะไรไม่ได้ก็เลยฉีดน้ำหอมกลิ่นแรงๆไปเลยอะชอบกลิ่น
หล่อน คลิปนี้ต้องกี่บวก
แต่
หอม
จะรับรองว่าขายเลยอะ
คือหล่อนจะใช้คำว่าคล้ายหล่อนต่อ
ใช้คำว่าแฝดได้ไหม
ก็คือเหมือนเวอร์ซัสขวดสีฟ้ากลิ่นแบบผู้หญิงเซ็กซี่เบลล่าฮาดิดที่เพิ่งแบบใส่ชุดสีฟ้า
เออ
บางๆเดินขึ้นมาจากทะเล
อืม ทะเลเห็นหัวนมนิดนึง
เออถ้าให้นึกถึงคนหล่อนคิดถึงอะฉันนึกถึงยายมิวกี้ไปยา
อ่าโซนโซนนั้น
ยายมิวกี้ไปยา
ที่ดูแบบเป็นผู้หญิงเซ็กซี่แต่ว่าดูสง่าเดี๋ยวจะพูดหนูพูดเลยนะ
เซ็กซี่เออใช่ใช่ใช่
ต้องดูสง่าดูอะไรอย่างนั้นไป
เออ
อ่ะผ่านนะกลิ่นนี้นี่ให้นะ
อ่ะ
ใครที่ character ตรงแบบนี้นะคะก็เรียนเชิญกลิ่นเวอร์ซาร์ได้เลย
จริงแต่ว่าเขาอะดูแบบติดทนนะกลิ่นอะ
เออดูติดทนเดี๋ยวดมอีกรอบเจ๊
เพราะว่าพูดถึงน้ำหอมที่พยายามล็อบกรุ๊ปอะ
ที่เออพยายามจะรับกิ้งซะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นกลิ่นแบบผ่านไปแป๊บนึงมันจะเปลี่ยนกลิ่นไปเลยทะลึ่งเปลี่ยนไปเป็นดอกไม้เปลี่ยนไปเป็นส้มอะไรอย่างอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่มันจะแบบงงงงงง ใช่แต่อันนี้ก็คือแบบ
เนี่ยผ่านไปแล้วยังก็ยังได้อยู่
เป๊ะเวอร์มา
เหม็นอ่ะได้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 มาก
ต่อมาคือมิสซี่
ค่ะ
มิสซี่ก็คือเป็นตัวแทนของดออีดออี
อ๋อดออีดออี
<laughs> อุ้ยสีชมพู
อันนี้สีชมพ
น่ารัก
ู เออเลิศเลิศ
เลิศเลิศค่ะ เลิศเลิศอุ้ย
อุ้ย
แบบ
รู้ไหมใช่เลยอ่ะ
แต่กลิ่นปลายๆมันมีความแบบเย็นเย็นแป้งแป้
นิดนึงเย็นเย็นใช่ใช่ใช่อันนี้ไปเหมือนแป้งเด็ก
ง เออ ใช่ใช่กลิ่นมันจะดูเด็กลงมาหน่อยจากจาก origi
ใช่เด็กกว่าของ เออกว่า
สดชื่นสดชื่นกลิ่นเหมือนแป้งเย็นหมองเล่เหมือนกันนะ
เด็กเรียบร้อยอ่ะกลิ่นแบบเนี้ยหอมมากเหมาะกับผู้หญิงแบบไหนกลิ่นนี้
อันนี้ให้มาตาเดอี
เออ feel แบบเด็ก
แล้วก็แบบ
เด็กผู้หญิงผมยาวที่ถักเปีย
ฉีดตรงกระโปรงแล้ววิ่งแล้วก็แบบพอผ่านไปบนรถไฟฟ้าอ่ะกลิ่นนี้ตลบ
เออ ตลบทั้งขบวนเลย
อ่ะให้ แต่ว่าสำหรับนุ่นอาจจะเด็กไป
แต่พอตรงมันก็มีความโตอยู่นะมันจะมีความแบบว่าเป็นเด็กชะนีเรียบร้อยเด็กอะเด็กมปลายเรียบร้อยผมยาวถักเปียนะใส่กระโปรงสั้นไม่ไม่ไม่พูดกูมึงแต่เวลาเดินที่ลมพัดที่
แต่จริงๆก็
ที่เปิดเกงในไม่ใส่ไม่ใส่ support มันจะมีเด็กเรียบร้อยที่ไม่ใส่ support อ่ะเคยเจอไหม
<laughs> โอเคกลิ่นต่อมานะคะกลิ่น Angel Angel เขามีบอกใบอยู่นะ ชีถือออริจิเอาไว้เลยในมืออย่างนี้
เออ ฮะ
เลิศเลิศค่ะเลิศเลิศอันนี้นะคะ แต่น้ำหอมเป็นสีชมพู ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นสีฟ้า
เออ
เพราะออริจิเขาเป็นสีม่วงสีฟ้า
ใช่มัน สีฟ้า ม่วงม่วงม่วงระเบิด
เริ่มเริ่มหอมหวานมาก แต่ว่าไม่แพง มันหอมแบบซีซีละตลาดนัด
เออ นี่ ใช่นี่นี่นี่มีความว่าหวานกว่า
หวานกว่าออริจิ
หวานกว่า
มันจะออกไปทางบิทนี่
อืมใช่เหมือนมิดนี่
บิทนี่ชมพู บิทนี่ม่วงผสมกัน เด็กกว่ามิสซี่อีกนะ อันนี้เด็กแบ๊วเลยมปลาย
อันนี้เป็นเด็กยังทามหาหิงอยู่เลยอะ
<laughs>
เด็กตอนนี้เขาต้องทามหาหิงให้เด็กตดอะ
เกินไปเกินไป เกินไป
เด็กเกินเหรอ
อันนั้นเด็กไป
มันมีความ fruity ความหวาน
fruity หวานหวานแล้วมอต้นอะกลิ่นเนี้ยคือ
เด็ก
love I love
ใช่และและกลิ่นเนี่ยจะต้องผสมกับกลิ่นเสื้อพละช่วงกีฬาสีแล้วเหม็นเขียวมากตัวนี้คือกลิ่นตัวจริงเรื่องเหม็นเขียวช่วงกีฬาสีและกลิ่นเนี่ยเด็กมอต้นชอบใช้คือตอนเราเด็กเราก็ไม่ได้รู้ว่าเหม็นเขียวคืออะไรพอเราโตมาเราเป็นผู้ใหญ่อะแล้วเราเดินผ่านเด็กมอต้นน่ะเราจะรู้ว่าโอ๊ยเหม็นเขียวนะชุดนักเรียนน่ะคือกลิ่นนี้เลย
เออ <laughs>
กลิ่นนี้เหม็นเขียวใครชอบตัวเหม็นเขียวก็ซื้อกลิ่นนี้
ต่อมาจะดอ
เออจัดดอชื่อจะดอเลยเหรอ
มาอวย เออชื่อจะดอเลย
อุ้ย
อ่ะมามามา
เอ้ย คล้ายนะ
จะดอก็คือจะดอ
คือจะดอเขาจะมีหลายอันหลายหลายจะดอใช่ปะอันนี้เหมือนจะดอไอ้สำหรับฉีดผมอะ
อืม อ่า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 
เออเหมือนจะดอฉีดผมเคยไปดมในที่ที่แห่งหนึ่งแล้วกันน้ำหอมชื่อประมาณอย่างเงี้ยเขาจะมีหลายหลายสูตรหนูว่าซื้อขวดใหญ่เซ็ตใหญ่มาเลยเพราะชอบมากสมัยก่อนทำเป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมคลินิกหนึ่งแล้วคุณหมอเขาได้กลิ่นนี้เราชอบกลิ่นนี้แบบมันดูโตดูแบบดูรวยอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยรู้ว่าเอากลิ่นนี้เป็นกลิ่นชะนีแก่รวยเหมือนเลย
แล้วมีบำรุงผมด้วย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือถูกกว่า
ใช่อันนี้เหมือนเลย
แล้วก็คือฉีดผมได้เหมือนกัน
เออฉันว่าซื้อไปฉีดผมเหอะ
แต่ว่าตัวเนี้ยปลายจะเป็นมะลิหน่อยออกมะลิมะลิ
ใช่มะลิเลย
ตัว origi อ่ะจะไม่มะลิขนาดนี้
จะไม่ไม่
ต่อมานะคะเป็น
จามาโลน
เออ ก็ให้มันรู้ไปเลยสิคะ
เออจามาโลน
แต่จะมาโลนไหนไม่รู้ ใช่ London Pear แรกๆมันจม
ต้อง เออแรกๆมันจมแล้วมันจะมีกลิ่นเหมือนส้มยูสุตอนวินาทีแรกอะพอมันมันจางไปปุ๊บลอนดอนแพรเวอร์
เออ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 ใช่ London Pear แต่ว่าแหลมกว่า
ใช่หนูชอบมากแล้วจะบอกว่าบ้านหนูอยู่สลัมแล้วมันจะมีบางช่วงอะวิกผมหนูอะมันถูกเก็บไม่ดีแล้วมันจะมีกลิ่นเยี่ยวหนูถ้าฉีดเยอะเกินมันจะเป็นเหมือนเยี่ยวหนูเวลามันโดนกับเหงื่อกลิ่นเหมือนเยี่ยวหนูเลยเหมือนคนเยี่ยวใส่อะอ่ะใครอ่ะใครเยี่ยวใส่อะอะไรหรอ
อืม อืม ถามจริง <laughs>
นี่มีความรู้สึกว่ามันมีความส้มเว้ย
ใช่ พอฉีดไปสักพักมันเป็น
เนี่ยเนี่ยตอนนี้มันเริ่มส้มอ่ะมันส้ม
มันเป็นปลายส้ม มันส้ม
มันส้มแหม
มันส้ม ก็คือ
อ่ะสมมติมีสิบวิอ่ะวิที่แรกอ่ะไม่ใช่แล้วแต่วิที่กลางๆอ่ะใช่ตอนนี้มันกลับกลับมามันส้มแหมให้ได้
อืม ส้ม แต่ถามว่าเหมือน English Pear ไหมให้ห้า
เออให้ห้า
เพราะว่ามันจะมีจึ๊บหนึ่งที่แตะจมูกแล้วมันใช่
ใช่ว่าใช่เลย
แต่ว่าปลายของกลิ่นเขาอะคือส้ม
มันสม แล้วนี่จับหรือว่านี่เวอร์ชันใหม่ไหมลองไหม
เออใช่ อันนี้คือเวอร์ชันใหม่
เผื่อเขาปรับปรุงแล้ว
แล้วขวดใหม่ก็คือแบบสวยงามกว่าด้วยนะ
เออเออ
นี่ขวดใหม่นะคะ ก็จะเป็นขวดสั้นๆ แต่ว่า สามสิบมิลลิลิตร เท่าเดิม อ่ะ เราลองว่าอันนี้มันส้มไหม
เหมือนเดิม
ตอนแรกอะส้มเขียวหวาน คือเป็นส้มหวานๆ
อืม
แล้วตอนกลางอะเป็น English Pear
ใช่เลยแหละ
แล้วคือตอนปลายจะออกส้มเลยส้มแหลมๆ
มันกลับมาส้มเนาะ
แต่ไม่ส้มหวานเหมือนตอนที่ฉีดใหม่ๆนะ
อืม อืม
แต่ถามว่ากลิ่นที่ปลายอะถามว่าเหมือนไหม English Pear ไม่เหมือน
อืม
แต่มันหอมสดชื่นแบบส้มๆ fruity fruity มานี้ดีกว่า Peachy Bitter นะคะเออทอฟอ
ใช่ พีช อ่า อ๋อทอฟอ
ทอฟอแล้วหนึ่ง
ทอฟฟี่
<laughs> เหมือนเหรอ ฉันไม่เคยดมอันเนี้ย
หนูเคยดมแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันจะมีความแบบปลายปลายเหมือนโซจูโซจูพีช
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันมีความเป็นกลิ่นต้นสน
อ่าใช่
แต่ยังไม่เจอพีชเลย
เออใช่ยังไม่เจอพีชเลย
แกเจอไหมหรือฉันจมูกโอไมครอนเริ่ม
ไม่เจอ
ตอนนี้หนูไม่เจอพีชแต่เจอความแบบสดชื่นความหอมความต้นสนต้นคริสต์มาสดมแล้วเย็นอะถ้าจะไม่อิงกับอะไรเลยอะกลิ่นเนี้ยหอมมากเลยอะ
คือชื่อกลิ่นและสีเสืออะจะหลอกคุณมากว่าพีชพีชแต่พอฉีดไปแล้วมันมีความเป็นป่าสน
เอางี้นะถ้าใครแบบอยากรู้ว่าต้นคริสต์มาสหรือว่าต้นสนจริงกลิ่นไงกลิ่นนี้เลย
เออ เพราะว่าบ้านเขาตั้งต้นคริสต์มาสจริงอยู่
กลิ่นนี้เลย ใช่กลิ่นนี้เลยเอ๊ะยายนุ่นเขาไปมาแล้วกลิ่นนี้เลย
หอมมาก บ้านเขาอะหอมต้นสนแท้ใครที่ใช้กลิ่นนี้อยู่อยากทราบความเห็นว่าคนอื่นได้กลิ่นพีชไหมหรือว่ายังไง
เนี่ย อืม
โอเค ต่อมานะคะ เป็นชื่อ Bleu Chanel ได้เลยเหรอ
อ่ เบอร์ชาแนลนะคะ
เบอร์ชาแนลเล
มาเลยมาเลย
ย
แพ็กเกจใหม่ดูดีนะ ไม่รู้เขาขายตัวแทนหรือเปล่านะ น่าจะขายดีคนน่าจะชอบ
มีมีนะ สีแบบแจ่มเวอร์
ถ้าฉีดบนเสื้อมันจะเป็นดวงปะ คือสมัยก่อนเราจะมีเพื่อนมอต้นฉีดน้ำหอมเซเว่นอะมาฉีดตรงจักรแล้กิ๊กิ๊แล้วเป็นดวงเป็นวงเหรียญบาทอะเป็นวงเลยดอก
<laughs> ไม่รู้อ่ะอะลอง อุ้ย
เอาอีนี่ เป็นปะ
ไม่เป็น อันเนี้ยสดชื่นมาก มันคือมิ้นท์ผสมเลมอนอะเลมอนมิ้นท์อะ
ใช่ เย็นๆ แต่ไม่สม ไม่สมมันจามาโลน
ใช่ ใช่
หอมนะ นี่เหมาะกับผู้หญิงที่กรีดอายไลเนอร์เส้นใหญ่อะกับคือขนตารออะ
หรือว่าอาจจะเป็นแบบผู้หญิงสายแฟร์ๆเยพลอยเยพลอยเยพลอยหอ
ใช่ ผู้หญิงแบบแฟร์ๆแบบกรีดอายไลเนอร์เส้นใหญ่เอออะไรอย่างนั้นนะพลอยห่ออะไรอย่างเงี้ย
เออได้ แต่ว่าไม่ถามว่าเหมือนไหมหนูไม่เหมือน
ไม่เหมือน แสดงว่าในชีไม่ได้ล็อกกิ้ง่
ใช บางก็ลอบกิ้ง บางก็
อืม
ไม่ลอบกิ้ง โอเค อันนี้นะคะเป็นกลิ่นใหม่ ชื่อว่ากลิ่นพิมพ์นิยม
ว้าว
เออแบบเป็นกล่องสีขาวเวอร์ละมุนเวอร์
ไม่เคยเห็นน่ะ
อะไรเวอร์ น่ารัก
ฮะ บลด
น่ารัก เริ่มเลยบลดแต่ว่าอันนี้คือฉีดแล้วไม่ฟุ้งเท่าขวดเหลี่ยมเล็ก
ฉันพูดนะว่าฉันว่าชะนีอ่ะชอบ
ใช่ มันมีความแบบ fruity
ชะนีแบบชะนีชะนีเลยอ่ะฉันว่าชอบกลิ่นนี้แคนตาลูปอ่ะกลิ่นอะไรแบบนั้นน่ะกลิ่นคามิกาเซ่อ่ะ
fruit เออใช่ใช่ เออ ใช่แคนตาลูปแช่เย็น
แคนตาลูปแช่เย็น ฉันว่าชะนีชอบ
อันนี้ฉันชอบนะ อ่ะ พิมพ์นิยม
อยู่ตรงไม่ได้เลยอ่ะหอมมากเลยอ่ะ
กลิ่นต่อไปนะคะ
อืม
กลิ่นที่นบลักชอบมาก
คือมนอมน
สีแพสนสีแดงเหมือนกันด้วยนะ
ใช่
อ๋อ แต่ข้างในก็คือแดงมาด้วย
เออแดง
ไม่หลุดธีมเนาะ
ฉันนั้นเป็น เอฟ ซี สี่เลยนะ
เหมือนกัน
ถ้าใช่คือใช่เลยถ้ารู้จะรู้เลย
ไม่เหมือนนะ
อืม
แอบคล้าย
แอบคล้ายมันจะมีแค่วิเดียวจริง
แอบคล้ายแต่ไม่ กลิ่นนี้หอมแพงนะ
ๆอืมหอมแพงตั้งแต่ดมมากลิ่นนี้หอมแพงสุดเลย
ใช่
กลิ่นแบบว่าโซนๆแบบผู้หญิงเลเวลแบบรวยมีกระตัง
หอมเนาะ
หอม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาอยู่กับตัว อาจจะเปลี่ยนนะ อาจจะเพี้ยนได้เนาะทุกคน
อืม
แต่ฉันว่าพอปลายอ่ะ เป็นเหมือนแบบมีความแป้งเด็กใช่แป้งแป้ง
แป้ง มีความแป้งเลยอันเนี้ยมันจะต่างจากอมนสีแดง
หอม
แต่หอมหอมหอมชิบหายเลยอะ
แต่หอมแพงสุดโหวตละหนึ่ง
หอมมาก
อันนี้ก็โหวตละสอง ที่สุด
เข้ารอบเฉยเลยมาจากไหนก็ไม่รู้อะเออว่าแต่เขาขายต้องรีบเอฟเลยอันเนี้ยหอม
วันไหนเขาขายอ่ะวันไหนเขาขายอ่ะ สิบขวดเอาไปแจกปีใหม่ค่ะ
อืม
ต่อมานะคะ เป็นกลิ่น grape wine อุ้ยแต่ข้างในก็คือสีอะ
ม่วงเลย feel แบบว่ากาก้าหรอน้ำหอมกาก้า
แต่ว่าน้ำหอมเขาอะฉีดมาแล้วไม่เป็นคราบไม่เป็นดวงนะทุกคน ที่ฉีด test แล้วเมื่อกี้ไม่เป็นคราบ
อืม
อืม ฉีดบนเสื้อก็ไม่เป็นคราบ
แกอันนี้หอมอะแต่แบบ
อันนี้หอมเนาะกลิ่นองุ่นเลยอะ
ใช่แต่ฉันรู้สึกว่ามันคือ diffuser อะ
เออในห้อง
กลิ่น diffuser มาก
กลิ่นห้องกลิ่นบ้าน หล่อนหรือว่าเราอย่างนี้ไง เปิดอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ก้านลงไป
เออได้เลยหอมมากกลิ่นมันเป็น diffuser อะ
หอม จริง
เหมือนเลยอะ
ให้เบอร์หนึ่ง number one ต่อมานะคะ
เหมือนเลย
เป็นกลิ่น Baby Girl วันนี้ฉันอยากลองดมมากเขาบอกว่ามันเป็นแป้งเด็กลูกคุณหนู
เออเลยอะ
ฉันอยู่ตอนเขาไลฟ์อันเนี้ย
อะ
โอ้โห แป้งเด็กแคร์
แป้งเลย
ใครแบบทาแป้งแล้วกลัวกลิ่นหายอะ
แป้งเลยอ่ะ
แค่บวกเบบี้ไมล์อะ
ใช่แป้งเด็กแคร์สีฟ้าบวกเบบี้ไมล์
หอม อันนี้หอม
สรุปที่เราว่าเหมือนเด็กคือตอแหลหมดเลยอันนี้คือเด็กสุด
ล้มล้างทุกเด็ก
ลองลองทุกเด็กที่ผ่านมานะคะ
ต่อมากลิ่นโคเอกลิ่นโคเอนี่คือแบบเรื่องจริงหล่อนสีดูแพงมาก
มันเข้ากับสติกเกอร์เนาะ
แล้วกลิ่นโคเอเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ฉันได้กลิ่นครั้งแรกอะจากลิลลี่เมแม็ก
สวยเลย อืมที่เขามาไทย
โชดอยู่โชดบอกเขาตัวหอมมากเขาตัวหอมมาก
เดี๋ยวจะฉีดแล้ว
แล้วก็ใช่เลย
อ่ะตั้งแต่ดมมาอันนี้มีความอุ้ยอายสุดให้ดมใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่เหมือนละ
ฉันว่าเหมือนไอ้นี่เลยฉันเป็นคนชอบกลิ่นนี้มากรู้ปะกลิ่นใบเสร็จอะ
เขียน
ใบเสร็จที่มันมีรูๆข้างๆอะ เคยเห็นป่ะเวลาปริ้นมามันจะเป็นกลิ่นใบเสร็จกลิ่นลงพิมพ์อะแกลองดมดีๆ
อ๋อ คนไรชอบกลิ่นใบเสร็จ
ฉันชอบอ้าวคนเรามันก็ต้องชอบกลิ่นแปลกๆชอบกลิ่นตดกลิ่นตีนบางคนก็ยังชอบชอบกลิ่นท่อกลิ่นน้ำมันเบนซินก็ต้องมีคนชอบชอบไหมล่ะ
ท่อท่อรถตุ๊กตุ๊กกับพี่
ใช่เห็นไหมคนเรามันก็มีคนชอบกินแปลกๆคุณผู้ชมอย่างงี้ใครชอบกินอะไรที่รู้สึกว่ามันแปลกกว่าเพื่อนแล้วไม่กล้าเล่าให้ใครฟังอ่ะเมนมาบอกเลยฉันชอบกินน้ำมันเบนซินมากกว่ากลิ่นไอ้นี่บ้านฉันจะมีเขื่อนเขื่อนน้ำเน่าเขาจะปล่อยเขื่อนกลิ่นมันตดชอบมากชอบกลิ่นเขื่อนมาก
เออ อ่า ฉันชอบกลิ่นอะไรรู้วะกลิ่นซีอิ๊วดำที่เขาใส่ในแมลงทอดอ่ะ
อ่ะ กลิ่นฝาเขียวกลิ่นฝาเขียวเห็นไหมมันก็ต้องมีคนชอบ
เออ
คนเราคนเราต้องชอบกินแปลกๆมันมีความสวนดอกไม้สีขาวอ่ะ
เออ เออ ใช่ มันมีความดอกไม้ แต่ว่าถ้าถามว่าเหมือนไหม
ไม่เหมือนใบเสร็จ
โคเอไม่ไม่ค่อยเหมือนไม่เหมือน
ไม่ไม่ไม่ใช่โคเอเลย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
โอเค ต่อมากลิ่นสุดท้ายนะคะ ก็คือมาดาม พี อาร์ พี
อืม
กลิ่นเป็น signature ของเขาปะ มาดาม พี อาร์ พี เลย พิมรี่พายอุ้ยสีก็น่ารัก เราก็ต้องดมกันอีกที
น่ารักมาก
ว่ากลิ่นมันจะมี inspo ไหม
อุ๊ย
อุ๊ย หอมนะ
หอม
ส่วนตัวคิดว่าหอม แล้วก็ไม่ inspo อะไรเลย
หรืออาจจะโปเราไม่รู้แต่ว่ากลิ่นหอมมาก
ใช่
หอมมากเลยอ่ะมันกลิ่นเป็นกลิ่นแบบดอกไม้อ่ะอืมเนาะ
เป็นดอกลิลลี่บวกกุหลี่าบ
ใช่ลิลล หอมมาก
หอม
อันนี้หอมมากเลยอ่ะ
อันนี้โหวตเวอร์โหวตเวอร์
จริงๆยายพิมพ์ไม่ต้อง inspo ใครกันเลยนะเนี่ย
จริง
น้ำหอมที่เป็นชื่อตัวเองอ่ะหอมสุดเลยเนี่ยเนี่ย
จริง สองอันน่ะ
พิมพ์นิยมกันเนี่ยมาดามพี
ใช่
อาร์ พี เนี่ยหอมมาก
Baby Girl ที่ไม่เหมือนแต่หอม ติที่ไม่เหมือนแต่หอม Grape White ก็คือเหมาะสำหรับจะใส่ในห้อง
สี่ แล้ว ก็ ใช่
ให้ห้านี้โหวต
หรือเกรปไวท์เนี่ยเหมาะกับอะไรรู้ไหมเป็นน้ำหอมที่ซื้อทิ้งทิ้งไว้ในรถอะเผื่อแบบวันไหนฉุกละหุกเฮ้ยมึงมีน้ำหอมมึงมีน้ำหอมในรถป่ะอะไรเงี้ยก็จะฉีด
ใช่ ฉีด
อันนี้ปล่อยใจซื้อได้กลิ่นเนี้ยก็ดี
ใช่ แล้วก็ตัวเนี้ย
อันนี้หอมมาก
ต้องมี
อีอันที่มัน inspo จ๋าๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเฉย
อืม
ไม่เชื่อว่าผู้หญิงอยากได้น้ำหอมกลิ่นแป้งกันมานานแต่ไม่รู้จะไปซื้อแบรนด์ไหนที่มันเป็นกลิ่นแป้ง
อืม อันนี้ได้
นึกออกปะอันนี้ได้เลยอันนี้โคตรพ่อโคตรแม่แป้ง
เป็นแป้งเด็กแบบแพง อันนี้คือ
อืมหอม
แบบเอ้า จากไหนอะเกินหวังเกินฝัน
อืม
ส่วนตัวนี้ก็คือเมลอนแช่เย็น
อืมหอม
ใครชอบกลิ่นแคนตาลูปเมลอน love เลย กดเลยกดเลย
อืม
Shopee แล้วก็อันนี้สี passion ที่ไม่เหมือนแต่แพง
แต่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 กลิ่นดี taste ดีมาก
แต่แพง แล้วก็อันนี้ก็
อืม
fruity แบบแพง เป็นกลิ่นแบบ
ใช่
grape wine ที่แพง
อืมกลิ่นบ้านคนรวย
บ้านใหม่ฉันอะฉันจะเอาอันเนี้ย ซื้อมาหลายๆขวดแล้วเท
เทเลยรวมกันในเหยือก
รวม แล้วก็ diffuser ปัก
ในเหยือกไดโซหกสิบบาทแล้วก็ซื้อ diffuser มาปึ้ง
diffuser ปัก แล้วก็เป็นบ้านคนรวย
อืม
บ้านแพง
กลิ่นเหมือนจริงเหมือนมาก แต่บอกก่อนว่าเราสองคนก็ไม่ได้กูไม่ใช่กูรูน้ำหอม
สำหรับ ใช
อันนี้คือรีวิวจากชาวบ้านที่แบบแอปไปซื้อมารีวิวเหมือนกัน่
่ ใช
นะได้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
นะคะเพราะฉะนั้นน่ะไม่มัมม่า โอเค ก็ใครที่ชอบกลิ่นอะไรแบบลับๆ ไม่เคยบอกใครคิดออกแล้วนึกว่ามันแปลกมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็เม้นมาบอกนุ่นกับเอแคร์เนาะ ส่วนวันนี้ก็แค่นี้
ค่ะ
ถ้าชอบรีวิวของเราสองคนนะคะ ก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปตามช่อง เอแคร์ จือปากกันด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เออ เดี๋ยวเขาก็จะมาเปิดบ้านเปิดใจ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาเนี้ยไปทำ diffuser ทั่วบ้าน
ทั่วบ้าน
เออ นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
อืม
บ๊ายบาย อ่ะฉันมีอีกกลิ่นหนึ่งที่ฉันชอบมาก
กินอะไร
แบงค์ใหม่ ที่เป็นปึกแล้วพลาสติกคาดธนาคาร
ชอบ ใช่
ฉันเอามาคลี่อย่างเงี้ยแล้วดม
ใช่ หนูชอบแบบกลิ่นแบงค์ใหม่กลิ่นหนังสือเรียนใหม่อ่ะจะชอบมาก
หอมมาก หอมมาก
เออหอม
อันนั้นก็คือแบบแสว ผู้ชายก็สามารถเอาเงินมาสะบัดให้ฉัน
เออเห็นไหมล่ะ
หลงได้